พอน้าจี้มาวัดนี้นะคะ พอเริ่มมานั่งสมาธิ ที่ หลวงพ่อสอนเนี่ยนะคะ
ครับ
และน้าจี้ศรัทธาหลวงพ่อตั้งแต่วันนั้นเนี่ย จนจนวันนี้ ยี่สิบสี่ปีนี้นะคะ หลวงพ่อบอกขวาจี้ก็ขวา เชื่อฟังทุกอย่าง หลวงพ่อบอกน้าจี้โดด เวลาเข้ากลาง ให้ให้โดดเนี่ยนะคะ น้อมไปนรกสมมติเนี่ยนะคะหลวงพ่อให้ไปดูนรกขุมห้า อ่ะนะจี้น้อมไปนรก พอสุดเสียงนี่ต้องถึงอ่ะ ของเล่นๆเลยคุณ นี่เรายังไม่รู้เลยโดดนี่มันจะไปไหน มันจะตายเปล่า ครั้งแรกอ่ะหลวงพ่อบอกนะจี้โดดพอสุดเสียงหลวงพ่อนะจี้ต้องถึงนะนรกขุมห้า นรกฉันก็ไม่เคยไปอ่ะ ครั้งแรกเลย
โอ้โห
นี่เรื่องจริงนะคุณติ
อืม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 
ครั้งแรกเนี่ยมันไม่รู้ทั้งนั้นเลยแต่ทีนี้ถ้าใจไม่ถึงกลัวตายอ่ะคุณคิดสิกล้าโดดเหรอ โดดนี่หมายความว่าเข้ากลางเนี่ยมันจะดิ่งวืด โอ้โหวืดนี่ แบบมันหวิวมันแบบคุณลองดิ
อืม
<laughs> มันวืดเนี่ยโอ้โห มันไวยิ่งกว่า อะไรไม่รู้ จรวดจรวดนะที่ว่าไวสู้จิตคนไม่ได้จิตคนที่มีพลังเนี่ย มันเขาเรียกอะไรสวยอะไร
อืม
ก็สวยอวกาศอะไร
อืม
นั่นแหละมันมันมันเรียกไม่ถูก
อืมอืมอืม
มันไวมากอย่างนั้นนะคะ
ครับ
แล้วพอสุดเสียงหลวงพ่อปั๊บเนี่ยต้องถึงนรกขุมห้าคุณคิดสิแล้วที่ว่าอีงวดนี้น่ากลัวไม่รอด
อืม
แต่ความเชื่อน่ะ เชื่อมั่นในองค์หลวงพ่อ ตาย
โดดปุ๊บเลย
ตายเป็นตายหลวงพ่อบอกนะจี้โดดโดดเลยและหลวงพ่อยังบอก
อืม
ใช้ความรู้สึกเวลาที่โดดเนี่ยนะคะ เหมือนโดดเครื่องบินหลวงพ่อเมตตานะบอกให้ โดดเครื่องบินที่ไม่มีร่มอ่ะไม่ไม่ไม่กางร่มอ่ะ ให้ใช้ความรู้สึกเนี่ยนะแม่พ่อเมตตานะคะเนี่ย แล้วจี้ต้องใช้ความรู้สึกอย่างนี้ นะถ้าโดดเนี่ยพอพอหลวงพ่อบอกโดด ความรู้สึกเนี่ย โดดจากเครื่องบินที่ไม่มีร่ม หรือไม่กลางมีร่มแต่ไม่ร่มไม่กลาง ให้นะจี้เลือกเอา
โอ้โห
เนี่ย พ่อเมตตานะคะ เนี่ย นะจี้ก็ เงียบ
อืม
ศรัทธาแล้วก็กลัว อย่างเงี้ยค่ะ
นั่นคือในตอนเริ่มต้นเลยก็ว่าตั้งแต่ว่า
เริ่มต้นเลยครั้งแรกเลย
มาจนถึงนี่ว่าเอาเป็นหนึ่งเดียวเลยล่ะ แล้วพอหลังจากนั้นก็เริ่มมาอีกครั้งที่สอง เห็นบอกว่าใช้เวลาในการเข้าถึงธรรมเนี่ย ไวมากเลยนะจี้ใช้เวลาการเข้าถึงธรรมนานขนาดไหนครับ
สองเดือนนะคะ
สองเดือน สองเดือนเข้าถึงกายภายใน
สอง ค่ะ สองสองเดือนได้กายละเอียดได้กายที่สอง
นะจี้ไปนั่งเรียนต่อหน้าหลวงพ่อทุกครั้งเลย
<laughs> ฝันนี่ นั่งรถเมล์ มันก็มาถึงวัดช้า
อืมอืม
นั่งตรงกระไดอ่ะกระไดศาลาใน
ศาลาจาตุม
ศาลาในวัดอ่ะ
ศาลาจาตุมหาราชิกา
ใกล้ๆต้นพิกุลหรืออะไรมาก่อนมันมีต้นพิกุลเล็กๆยังไม่ค่อยโตเดี๋ยวนี้โตแล้วมองไปมีต้นกอไผ่อ่ะ
ครับ อืม
ที่เขาบังห้องน้ำไว้อ่ะ
ครับอืมอืมอืม
ทุกคนไปดูเต
อืมอืมอืมนึกออกครับนึกออก
น่ะน่ะ นั่นน่ะน้าจี้นั่ง เลยกระไดไปหน่อย
อืม
นั่นแล้วก็ฟังจากลำโพงเพราะว่าตัวน้าจี้มันสั้นใช่ไหมแล้วคนแน่นเลยบนศาลาเบียดกันจนกระทั่งมานั่งกระย่าข้างล่างฮะเงี้ยค่ะแล้วคุณนึกภาพสิน้าจี้ตัวสั้นๆพอนั่งเงี้ยจมหายไปเลย
ล้นลงมานั่งข้างล่างครับ
เห็นแต่หัวคนน่ะ
อ่าไม่เห็นหลวงพ่อเลย
แล้วอยู่ท้าย หลวงพ่อรีบ
โอ้ได้ยินจากลำโพงด้วย
ๆลำโพงได้สิบแปดกายจากลำโพง
โอ้โหสาธุ
ที่เขา ฮะ เขาที่เขาฝังไว้
ฝังอยู่ในต้นเสา
อันนั้นเนี่ย
ครับอืม
นะคะเพราะว่า หลวงหลวงพ่อพูดอะไร นะจิ้ม อันนี้เทคนิคห้าบาทนะ
ห้าบาทอืม
<laughs> คือคือเวลาหลวงพ่อสอนเนี่ยนะคะนะจี้ก็มีความตั้งใจทุกอย่างลืมหมด เรียกว่าดับเครื่องชนเลย เนี่ยนะจี้นะจี้ฟังเสียงหลวงพ่ออย่างเดียวว่าท่านหลวงพ่อสอนว่าอะไร ใช่ไหมคะ แล้วแล้วเสร็จแล้ว หลวงพ่อบอกว่า ไม่รู้สอนว่ายังไงเนี่ยนะจี้ทำตามทำตามต้องให้ทัน คุณเชื่อไหมไม่ทัน เว เวลาท่านสอนเนี่ยข้างในเราก็ทำตามไปด้วย ไม่ทันอาทิตย์หน้าเอาใหม่ นี่นะจี้สู้อย่างนี้ เนี่ยพอหลวงพ่อบอกว่าอ่าทำใจหยุดอย่างนี้นะ ให้ให้เลือกเอาสองอย่าง
ครับ
อ่า นึกว่ามีตัวคนเดียวในโลกนะคะนะจี้มองโอ้โหเต็มศาลาเลย
อืมอืมอืม
ตัวคนเดียวในโลก
อ่าอ่าอ่า
มันนึกไม่ออก
อ่าอ่า
แล้วข้างล่างก็เต็มที่หญ้าที่ตามใต้ต้นไม้อะค่ะ
ครับ
เสร็จแล้วนะอืมเอาไงดีว่าตัวคนเดียวในโลก นะเจี้ยวคนใจดี
คนใจดี
ให้น้ำท่วมหมดเลย นะเจ๊เขานึกให้น้ำท่วมท่วมมิดหัวเลยนะ มาตอนนั้นหนูมาทันก็ดีตกน้ำด้วย อย่างเงี้ย ให้น้ำท่วมเลยแล้วจี้ก็ลอยอยู่ข้างบนคนเดียว เข้าเทคนิคเยอะนะ
เหลือตัวคนเดียว
ตัวคนเดียวในโลก ใช่ไหมเนี่ยหาเทคนิค และและส่วนอีกอันหนึ่งก็ หลวงพ่อบอกว่า ให้นึกว่าตัวเองตาย แล้วจี้เคยเห็นคนตายอ่ะใช่ไหมฮะ เวเวลาตายอ่ะ ลมมัน มันก็ไม่หายใจ ภาษาธรรมะเรียกว่าลมดับ ใช่ไหมฮะพอลมดับว่าตัวก็เย็นเย็นตัวเราอุ่นๆมันก็เย็น
ครับ
อันนี้ไฟดับ
อืม
พอไฟดับพอผ่านไปก็ มันก็มีน้ำออกจากหูจมูกอะไรเงี้ย
ครับ
ธาตุน้ำเสียอีกแล้ว ทีนี้มันก็เหลือเนื้อกับกระดูกคุณนึกภาพตามสิ เห็นไหม เหลือเนื้อกับกระดูกเขาก็เอาน้าจี้คนเนี้ยไปฝังหรือไปเผา น้าจี้คนนี้มันก็เป็นดิน เห็นไหมฮะแล้วยืดเอาอะไร นี่น้าจี้จับอันนี้พับเลย อืม ตายจริง เป็นดินนี่ว่า โอ้ย แหม เมื่อตอนรวยอ่ะ
ครับ
ยืดจะเมื่อย อย่างเงี้ย ไปไหนก็ยืด สวยน้อยก็ว่าสวยมาก
อืม
รวยน้อยก็ว่ารวยมากมันหลงตัวเอง
ครับ
น่ากลัวจังหลงตัวเองแต่ตอนนั้นไม่รู้สึกตัวไม่ยังไม่เข้าวัดนะคะ นะที่เป็นคนหลงตัวเองนะคะหน้าตางี้แหละจำไว้ด้วย เมื่อยังไม่เข้าวัด นึกว่าตัวเองเข้าท่าไปหมดเลย
ครับ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะดีอยู่คนเดียว แอกไปก็แอกมาแล้วก็ชอบยอ
ชอบยอ
แม่ ชอบยอแม่ใครยอยิ้มเลย ชอบแม่ชอบฟังคนยอยุ่มบ้าเหยใหญ่เลย
อืม
แต่นะจี้ก็ไม่รู้สึกตัว นึกว่าเข้าท่า
อืม
แม่ยืดไปยืดมาทั้งหญิงทั้ง ก็คน
คนมีตังค์อะเนาะ
อ้าว
เออทำอะไรก็ดูดีไปหมดตอนนั้น
คิดเอาเอง แต่ความจริงพอเรียนธรรมะแล้วโอ้โหหลวงพ่อหลวงพ่อถามหลวงพ่อเคยสัมภาษณ์ ที่ศาลาจาคนเป็นหมื่นๆเลย
ครับ
เนี่ยสัมภาษณ์เรื่องนี้ว่ายังไม่เข้าวัดที่เป็นไงเข้าวัดแล้วเป็นไง แล้วหลวงพ่อก็ถาม ถึงจุดที่ว่าให้นะจี้ย้อนหลังดูซิว่าเมื่อหลงตัวเองที่ยังไม่เข้าวัดน่ะ นะจี้ ใช้ความรู้สึกปัจจุบันนี้และนึกอันนั้นว่าเป็นไง มันไม่มีทางไหนจะตอบ ที่ให้ดีกว่า ตอบได้อย่างเดียวทุเรศ ทุเรศเลย
ตอนนั้นไง
คนเป็นหมื่น หึงเลย
ทำไมคำนี้หลุดมาได้
เนี่ย นะที่ มันต้องพูดอ่ะ
อืม
อ่าใช่ไหมฮะ ก็มันทุเรศจริงๆมันไม่มีทางเลือกเลยเมื่อนะจี้ยังไม่เข้าวัดแอกไปก็แอกมาอืมทำยืดแล้วก็
อืม
ใครเขาเขายกตัวอย่างว่าเขามีความดีไปขโมยความดีของเขามาใส่ตัวอีก
ครับ
น่าเกลียดไหมอย่างแม้ทำอวดคุยแม้มุ้งลวดเนี่ยนะแม้ต้องทำงี้งั้นเนี่ยรู้ป่ะไม่รู้หรอก รู้ไม่จริงไม่เคยทำอ่ะ
อืม อื
มันได้แต่ชี้นิ้ว
ม
แต่เสร็จแล้วขโมยความดีของคนที่ทำอ่ะเอามารายงานกับท่านท่านเนี่ยดูสิคะมึงอย่างนี้
อืม อืม
นึกภาพที่หน้าดีดไหม
อืม
เนี่ยเนี่ยเล่าให้ฟังว่าเป็นเงี้ยเมื่อยังไม่เข้าวัด
อืม
เนี่ย
ตอนนี้ก็เลยไม่อยากให้ใครเป็นอย่างนั้นอีก
ใช่
อืม
เป็นอย่างนั้นนั้นนักหนัก
หนัก
หนักคุณเหมือนแบกอะไรหนักหนัก ก็ไม่หนักได้ไงยืด แม่เดี๋ยวนี้เบาๆสบายๆไอ้คน ไม่เข้าท่าเป็นดินนะมันนะจี้เขาเอาไปเผาเลยดินเปล่า
อืม
ดินนะอืมแล้วยืดเอาอะไร
อื
เนี่ยเดี๋ยวนี้เป็นนะจี้ที่อ่อนน้อมถ่อมตัวเนี่ยนะที่เห็นทุกคนเนี่ยไปขายบ่าหมดเนี่ยเพื่อนนะจี้
ม นี่โอ้โห
อ่า นะเนี่ย เพื่อนจี้หมดเนี่ย เห็นไหม
รู้สึกวัยเดียวกันหมดเลยนะครับ
อ่าเพื่อนอะไรรู้ไหมฮะเพื่อนเกิดแก่เจ็บตาย แก่เปล่าต้องแก่นี่หนูดูไว้
อืม
แล้วต้องเจ็บต้องตายเราเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายตรงตัวไหม
ครับ
เพราะนั้นเราเพื่อนเพื่อนตายด้วยซ้ำไปเนี่ย ถ้าพวกหนูนะคะนะจี้เนี่ยจำไม่ได้ เพราะหนูหลายคนน่ะ พอเจอเอ๊ะว่าไงจี้พักพวก เอางี้เลย และและนะจี้จะชอบทุกคนน่ะ
อืม
มันนะจี้เป็นดินนะคะ
อืม
รับรองไม่แอก
นั่นก็คือแค่สองเดือน คิดแค่สองอย่างหนึ่งเหลือตัวคนเดียวในโลกกับสองตัวเราเป็นดิน
อืม อืม
แล้วไปทำยังไงต่อ
มันมัน นะจี้มันนั่งสมาธิมากๆมันนึกได้เองมันผุดขึ้นมา
ครับอืม
โอ้ย มันเลียงอ่ะ พอเลียงแล้ว
ไล่มาเลยอืม
เอาไล่มาเลย
ครับอืม
และไล่เนี่ยหนหนึ่งสองสามสี่ไล่มันเนี่ยคิดไม่ออก นั่งมากขึ้นมากขึ้นเป็นคำตอบเลย
อืมนึกออกนึกได้เลย
เอ ใช่ค่ะเนี่ยการนั่งสมาธิ ตัวปัญญามันอยู่ในท้องเนี่ย
อืม
เพราะงั้นการนั่งสมาธิเนี่ย จะรู้จริงรู้แจ้งรู้รอบรู้ตลอดรู้ทะลุ
อยากมึง
แต่คนนั้นไม่ใช่จี้ จี้รู้นี่นี่น่หน่อย ใช่ไหมฮะ แต่ว่าเป็นงี้นะ และและยังมีองค์พระที่เราได้คือพระธรรมกาย ถามองค์พระอีก
อืม
เนี่ยเมื่อมีเท่าไหร่อ่ะหลวงพ่อพูดในเคแต่แต่ดีดีอะไร
Case study ครับ
ฮะหลวงพ่อว่าเมื่อจะคุยกับแมวอยู่เนี่ย แล้วใครอะคุยกับแมวจี้
อ่ะเดี๋ยวเนจี้กินน้ำก่อนเรา นี่คือ
ทำไมไม่คุยกับองค์พระ
โอ้โหปึ๊บเลย
ปุ๊บเลยสม
เพราะเราเลี้ยงแมวเต็มเลย
สมหน้าไหมก็คุณไปบ้านจี้คุณก็รู้ว่า เขาเขาแมวมีเยอะ
มีไม่กี่ตัวเองนะ
ใครว่ายี่ยี่สิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบตัว
สิบเก้าตัวฮะอยู่ที่บ้านไม่ค่อยเยอะ
อ่า อ่า
มีชื่อเรียกด้วยนะฮะเวลาไปทานน้ำก่อนนะครับนะจี้ครับ
เขา เขาเขาทิ้งอะค่ะ